ข้าพเจ้า นายคมสัน จันทร์มณี อายุ สี่สิบเจ็ด ปี อายุราชการ ห้า ปี วุฒิการศึกษา ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงหลบใหม่สามัคคีวิทยา รับเงินเดือนในอันดับ คศสาม เลขที่ตำแหน่ง สี่หกแปดศูนย์ ขั้น สี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ในรอบครึ่งปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการปฏิบัติหน้าที่ราชการตามกรอบภารกิจงาน ดังนี้ การบริหารงานวิชาการ การบริหารงานบุคคล การบริหารงานงบประมาณ การบริหารงานบริหารทั่วไป ปฏิบัติงานในหน้าที่เป็นไปตามมาตรฐานการบริหารสถานศึกษา ดังนี้ หนึ่ง นำปฏิบัติกิจกรรมทางวิชาการเพื่อให้สมาชิกยอมรับและเห็นคุณประโยชน์ของผู้บริหารที่มีต่อการพัฒนาองค์กร ตลอดจนการนำองค์กรให้เป็นที่ยอมรับของสังคมโดยส่วนรวม สอง นำปฏิบัติกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการ โดยคำนึงถึงผลที่จะเกิดขึ้นกับการพัฒนาของบุคลากร ผู้เรียนและชุมชน สาม มุ่งมั่นพัฒนาผู้ร่วมงานให้สามารถปฏิบัติงานได้เต็มศักยภาพโดยหลักการทำงานเป็นทีม สี่ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านคุณธรรม จริยธรรม จนทำให้เกิดความเชื่อถือและศรัทธาต่อการบริหารงาน และสามารถปฏิบัติตามได้ด้วยความเต็มใจและพึงพอใจ ตามศักยภาพของแต่ละบุคคล รายงานผลงานตามลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง และคุณภาพการปฏิบัติงานตามมาตรฐานวิทยฐานะ หนึ่ง บริหารงานร่วมกับครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดทำระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา บริหารงบประมาณ การเงิน และทรัพย์สิน วางแผนงานบริหารบุคคล การสรรหา การบรรจุแต่งตั้ง วินัยและการรักษาวินัย จัดระบบควบคุมภายในสถานศึกษา ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดสรรทุนให้อย่างยุติธรรมและเสมอภาค เป็นผู้แทนของสถานศึกษา และปฏิบัติงานอื่นที่เกี่ยวข้อง และได้รับมอบหมาย สอง คุณภาพการปฏิบัติงานตามวิทยฐานะด้านบริหารจัดการ มีความรู้และทักษะในการจัดองค์กร มีโครงสร้างการบริหารงานและการบริหารอย่างเป็นระบบ มีการบริหารงานเชิงกลยุทธ์และการมีส่วนร่วม มีระบบการตรวจสอบภายในที่ชัดเจนและโปร่งใส ผลที่เกิดจากการบริหารโรงเรียน ผลที่เกิดกับผู้เรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ งานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด การแข่งขันทักษะพื้นฐานด้านกีฬา มวยสากลสมัครเล่น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ผลที่เกิดกับครู นางสาวดวงใจ พาแกดำ นายสุทธิชัย แก้วมงคุณ นายนววิทย์ แก้วไธสง ได้รับรางวัล ครูผู้สอนนักเรียน ระดับเหรียญทองชนะเลิศ งานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด การแข่งขันทักษะพื้นฐานด้านกีฬา มวยสากลสมัครเล่น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และนางสาวดวงใจ พาแกดำ ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับรักษามาตรฐาน ระดับเพชร ปีที่ หนึ่ง จากกระทรวงศึกษาธิการ ผลที่เกิดกับตนเองและผลที่เกิดกับสถานศึกษา เป็นที่ยอมรับของผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานราชการอื่นๆ โรงเรียนผ่านการประเมินผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ตามโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมของชาติ ระดับ สาม ดาว และรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับรักษามาตรฐานระดับเพชร ปีที่ หนึ่ง จากกระทรวงศึกษาธิการ การพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนากลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี ภายใต้รูปแบบการบริหารงาน ดงหลบ พี ดี ซี เอ โมเดล โดยมีวัตถุประสงค์ ดังนี้ มีหลักการบริหาร ดงหลบ พี ดี ซี เอ โมเดล เพื่อการบริหารจัดการเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี เพื่อพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม นักเรียนโรงเรียนบ้านดงหลบใหม่สามัคคีวิทยา ให้เป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรมของสังคม และสอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และใช้หลักปฏิบัติในการดำเนินชีวิต โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ผู้เรียนเป็นคนดีอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขสืบไป